มีคำถามเข้ามานะคะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบนะคะ เป็นมาสามเดือนกว่าแล้วค่ะ แล้วก็จะมีอาการหลับอย่างเดียวเลย จะนอนหลับตาอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยพอจะมีวิธีทำกายภาพบำบัดบ้างไหมนะคะ แล้วก็จะมีวิธีใดที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยรู้สึกตื่นตัวดีขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ ในระยะนี้ค่ะถึงแม้ว่าผู้ป่วยจะยังรู้สึกตัวได้ไม่เต็มที่นะคะ นอนหลับอย่างเดียวเลยหรือว่าหลับตาอย่างเดียวนะคะ ในระยะนี้เนี่ยในแง่ของการทำกายภาพบำบัดเราก็จะเน้นไปที่การขยับข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เพื่อคงพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อต่อไว้นะคะ เพื่อป้องกันข้อติดนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหดรั้ง เพื่อป้องกันภาวะติดเตียงนะคะ แล้วก็ป้องกันแผลกดทับและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่ตามมาได้นะคะ และทีนี้เนี่ยนะคะ นอกจากว่าในการขยับข้อต่อเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายละในการทำกายภาพเราทำอะไรได้อีกบ้างนะคะเนาะอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคะ เราจะสังเกตก่อนนะคะว่าคนไข้เนี่ยหลับตลอดทั้งวันอย่างเดียวเลยไหมนะคะ มีช่วงไหนที่คนไข้เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาบ้าง อาจจะยังตื่นไม่เต็มร้อย แต่ว่าเริ่มรู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาบ้าง ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะเลือกช่วงเวลาที่คนไข้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมานั่นแหละค่ะ ทำกายภาพบำบัดนะคะ ทีนี้เมื่อคนไข้รู้สึกตื่นตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีใดบ้างนะคะ ที่จะเร้านะคะ ระบบประสาทของคนไข้ให้ตื่นตัวขึ้น ก็โดยปกตินะคะ กิ๊กก็จะใช้ในเรื่องของระบบสัมผัสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงนะคะ เสียง การจับนะคะ การบีบนวดเบาๆนะคะ หรือว่าการแตะตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ หรือว่าการใช้อุณหภูมิร้อนนะคะ หรือว่าเย็นนะคะ เป็นตัวเร้าระบบประสาทของคนไข้นะคะ ให้รู้สึกตื่นตัวขึ้นมา เช่น ในระหว่างที่เรานะคะ ขยับข้อต่อของคนไข้ไป เราอาจจะมีการชวนคนไข้พูดคุยนะคะ เหมือนเวลาเราคุยกับเด็กเลย อาจจะไม่ต้องมีสาระมากก็ได้นะคะ แต่ว่าให้เน้นพูดคุยไปเรื่อยๆ เหมือนที่เรากำลังคุยกับเด็กนะคะเนาะในระหว่างที่เราขยับข้อต่อเสร็จแล้ว หรือจะเปลี่ยนท่าถัดไป เราก็จะมีการยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ ให้คนไข้เนี่ยเห็นหน้าเราชัดๆ แล้วก็ชวนพูดคุย ขยับไปมานะคะ หรือว่าจะมีการแตะหน้าผาก แตะจมูก หรือแตะตามส่วนต่างๆของร่างกายจับยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการเร้าระบบประสาทของคนไข้เนี่ยให้ตื่นตัวขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ยคุณแม่จะตื่นตัวขึ้นมามากขึ้นกว่านี้ไหม จะดีขึ้นไหม อันเนี้ยต้องตอบแบบนี้นะคะว่าเราอาจจะต้องลองทำกายภาพบำบัดนะคะ ร่วมกับการเรากระตุ้นระบบประสาทเนี่ยเราลองติดตามดูอาการเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้อข้อต่อนะคะต่างๆเส้นเอ็นต่างๆก็สามารถนะคะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะคะหรือว่าจะพิมพ์ทิ้งไว้นะคะที่ ไลน์ Official ของคลินิกแล้วก็ตอนนี้นะคะคลินิกของเรามีช่องทางการติดต่อทั้งทาง TikTok แล้วก็ YouTube นะคะก็สามารถพิมพ์คำถามนะคะพูดคุยทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ